โธ่ยอ้วน ลงมาลงมา ลงมาประเดี๋ยวนี้เลย ลงมาประเดี๋ยวนี้ แล้วขึ้นไปนอนบนต้นไม้หมอมีเนี่ย ฮะ มันใช่ที่นอนหนูเหรอ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย จะลงหรือไม่ลง ฮะไอ้อ้วน ทำไมเรานี่ซนจังเลยน่ะ ฮะ ซนมากจริงๆนะ ไปอยู่วัดซะดีไหมอ้วน ฮะ หมอมีจะโทรไปถามหลวงพ่อนะ ให้หลวงพ่อหาที่นอนให้เธอ ไอ้อ้วน อ้วนลงมา จะลงหรือไม่ลง ฮะ จะลงเองหรือให้หมอมีไปดึงตัวอ้วนลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ทำมาตีมึนเดี๋ยวเหอะ ทำมันตีมึน นี่หันมามองหมอมีทางนี้ หันมามองทางนี้ ลงมาประเดี๋ยวนี้เลย จะลงหรือไม่ลง ฮะ ต้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันมีหนามด้วยนะ เออลงมา ลงมา ลง ลงประเดี๋ยวนี้ ลง ลงทางนู้นสิอย่าลงทางนี้แล้วมีดอกกล้วยไม้ด้วยอ่ะ ลงทางนู้น ลง ลงมาเดี๋ยวนี้ เจ้าอ้วน ลง ลง โธ่ทำมันตีมืนเดี๋ยวเหอะดูสิเนี่ย โอ้ต้นไม้หมอมี พังหมดหักหมด ตาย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  อ้วนนี่นะมันยังมาซนแต่ว่าน้ำเหลือ ที่อยู่ข้างนอกนี่นะ ออกไปข้างนอก กลัว กลัวหมดมามีอุ้มหนูหน่อยมามีอุ้มหนูหน่อย
หนูกลัวหนูกลัวเออหนูกลัวหนูกลัว
อยู่ในบ้านนี่โอ้โห
หนูกลัว
อะไรก็ไม่กลัวสักอย่างแม้แต่เสียงด่ามามี
กลัวนะหมามี กลัว